อ่ะเอาใจ เอฟ ซี นะครับอ่ะบอกว่าช่วยถ่าย ของนาเกตหน่อยนะครับอ่ะ MotorGrader แม่อันนี้แกกำลัง อ่า ripper อยู่นะครับตอนนี้ เพื่อจะทำให้ง่ายต่อการขุดนะครับอ่ะของแมคโคร อืม อืมโหนี่ก็แกใช้สอง เขี้ยวนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะเดินตามไปนะครับ เพราะเพราะเพราะว่า อ่ามัน ripper มันเดินตามทันครับ เวลาแกกรีด อืม มันช้าหน่อยนะครับอ่า ภาพอาจจะสั่นนะครับอ่าใครมาก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ผมเดินตามอยู่นะครับอ่ะ กล้องมันไม่ค่อยจะกันสั่นเท่าไหร่นะครับ อืม แหมโอ้โหสุดจัดจริงๆครับแม่เครื่องนี้ กำลังได้อีกครับแหมโอ้โหแกยิ่งกดครับ แหม ควันก็ออกดำเลยนะครับแม่ อ่ะนี่ก็ใกล้จะสุดครับเดี๋ยวแกหันหลังกลับเดี๋ยวผมจะตามอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะจบทริปนะครับ โอ้เอาเอาเอา มีสตันเหมือนกันนะเวลากดเยอะๆนะครับ อืม อ่าคันนี้เป็น หนึ่งสี่ศูนย์ จี นะครับคันนี้อ่าต้องขออภัยด้วยวันก่อนผมบอก สิบสอง จี อ่า อันนี้ก็เป็นคันอ่ามาจากดูป้ายที่แกปั๊มไว้ก็ Made in Canada นะครับ อ่าตัวนี้ อ่า อืม โอเคครับเรียบร้อย อืม ขุดพอประมาณครับอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับอ่ะ โอ้เดินตามมาก็เกือบเยอะอยู่เหมือนกัน ประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับ ฝีมือแกกรีดครับ เปเปอร์ครับอืม โอเคนะครับเดี๋ยวก็ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับ